โอเควันนี้เราก็จะมานับถอยหลังสู่179 ซับตะไคร้ไหมสัตว์โอเคผมด่าเพื่อนผมไม่ได้ด่าคุณนะผมโอเคผมมาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้หรือไม่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม ผมกะว่า อาจจะ ประมาณ 9:01 ครับผมอาจจะได้แน่นอนครับผม แต่ผมว่านะ ไม่รู้จะได้ไหมผมโอเคผมอ้ายโย โอเคผม ก็ได้แล้วผมก็ต้องขอบ อะไรครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมถึงปัจจุบันนี้นะครับผม โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด อะไรก็
กด subscribe
ซับตะไคร้กันด้วยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ ผมก็ต้องขอตัวอะไร ลาไปก่อนนะผมโอเคอย่าแบบว่าเกลียนอะไรนะผมเพราะว่าโอเคผมลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผม